นี่ขนของไปฝั่งนู้น แม่สาย กี้ไปเดินตลาดมาตลาดก็ไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่
แม่สายยุคโควิด
มันบรรยากาศที่แม่สายเดี๋ยวค่อยมาอีกทีนึง
ในยุคโควิด
ดูอีกที
นี่คือวัน ปีใหม่
นี่วันปีใหม่
เนี่ยมันเงียบเหงาขนาดเนี้ย ไม่มีรถไม่มีอะไรปกติก็จะติดหนักมากช่วงปีใหม่ แต่ปีใหม่ปีนี้
ตอนนี้จะจอดตรงไหนก็ได้ไม่มีใครจับแต่ถ้า ไอ้นี่เขาจะจับ เราจะเอาของขึ้นตรงนี้ครับผม จอดนี่เลย นี่
บอกไป เดี๋ยวว่าไปจอดข้างรถตู้ดีไม่หว่าไม่ยก จอดซ้อนแม่งเลย
จอดไม่ได้ก็มันมีมอเตอร์ไซค์ของเขา มอเตอร์ไซค์นี้มีเจ้าของไหมอ่ะ
อ๋อ อันนี้ไม่มีละเพราะเราอยากมีแต่มาอู้
โอ้เงียบเงียบเงียบ ตลาดแม่สาย ปีใหม่ 2064 2560นี่ ถ่ายรูปสักหน่อยนะจ๊ะ นี่ เขาเรียกว่าสะพานสองแผ่นดิน เนี่ย เห็นไหม ปิดเลย ดูได้แค่นี้แหละ ไปต่อไม่ได้แล้ว หูใครว่าล่ะดู ขี้นกเต็มไปหมดเลย ขายของ มีคนมาซื้อ
ให้ได้แค่นี้
นี่ให้ได้แค่นี้นี่เขาต้องมาเทตรงนี้อย่างนี้เหรอเนี่ย นี่นะ เหรอ เราไปได้ไหมอ่ะ
ไม่รู้ดิ
เราไปอีกได้ไหมอ่ะ นี่สะพานมิตรภาพ แห่งที่สอง นี่มีแต่รถบรรทุกอ่ะที่ข้ามไปได้
มีฐานนี้เดี๋ยวพี่ขับรถไปถามเขาขอเข้าไปถ่าย สามารถเข้าไปเที่ยวหรือถ่ายรูปได้ไหม
เนี่ยข้างใน แค่นี้แหละเรามาได้แค่นี้ค่ะ เอาบนออกแน่ อันนี้นี่รถขนถ่ายผักอยู่ตรงเนี้ยเขามารอผักขึ้นตรงนี้ รอส่งกลับไปฝั่งนู้น